สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีทุกๆท่านทุกๆคนครับผม ที่คลิกเข้ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะครับผมกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผมนี่หน้าตาของเรานะครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผมแล้วก็มีเกี๊ยวนะครับผมมีเป็ดมีลูกชิ้นนะครับผมนี่ถ้วยใหญ่ๆเลยพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมเอามาแซ่บๆนำกันครับผม นี่นะครับผม เอาไผยังบ่กินข้าวกินน้ำครับพี่น้องครับผม มาแซ่บๆนำกันเลยนะครับผมลุยๆๆๆนะครับผม แซ่บๆครับพี่น้องครับพู้นน่ะเส้นเหนียวๆเลย ร้อนแหน่ก็เอายกถ้วยใส่เลยพี่น้องครับผม นี่ นี่ครับ อาจารย์ห้องอาจารย์ห้องมันร้อนมันร้อน นี่ครับผม แซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้เข้มข้นแซ่บอีหลี นี่ครับผม มาแซ่บๆครับ สุดยอด เข้มข้น เปรี้ยวเผ็ด ส้มเค็ม <laughs> รวมมิตรครับผมทุกรสชาตินะครับผม สุดยอด น่ะพี่น้องครับถ้วยใหญ่ๆเลย เอาไผยังบ่กินข้าวกินน้ำครับ มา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  มาซุมกันพี่น้อง เด็ดอีหลี ลูกชิ้น เกี๊ยวประมาณ7อัน เกี๊ยวครับผม เต็มคำ แซ่บขนาด ลูกชิ้นลูกชิ้น ฟ้าครึ้มครับมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่ล่ะ <coughs> เกี๊ยวเกี๊ยว นะครับ เส้นหมี่ ฮ้อนๆ อยู่ ครับ เส้นหมี่คำใหญ่ๆ โอ้ เหี่ย เหี่ย ถ้วยบักใหญ่ ฮ้อนครับ เกี๊ยวครับผม แซ่บเลย นี่ขาเป็ด นะครับ ฮ้อน ลูกชิ้น เข้มข้น หนักพี่น้องครับ หนัก หนัก ถ้วยใหญ่พุ้นนะ นี่ครับ น้ำซุปหอมพะโล้ บวกกับเนื้อเป็ด ได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเต็มๆ ครับ เกี๊ยว ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง <coughs> นี่ ปีกเป็ด ปีกเป็ดพี่น้อง เนื้อ ต้องใส่มือครับ ถ้าบ่ใส่มือ กินบ่ได้ ขาเป็ดพี่น้องครับ อันนี้ขาเป็ด เด็ดขนาดเลย เสียงรถคนออกไปครับ ลานจอดรถเด้ข้างหน้า ทางนี้เป็นบ้าน มุมไอ้ผ้าปิดอยู่นั่นเป็นเก้าอี้ครับ ลืมกระดาษมาพี่น้อง มุ่มม่ามแหน่หน่อยครับผม ขออภัยนะครับ พี่น้องว่าบ่ทันเด้ล่ะ <laughs> มุ่มม่ามครับ มุ่มม่าม เอา ใส่โลด ปีกเป็ด ปีกเป็ดครับผม มีเส้นติดมาพร้อม วินาทีแหนดูกช่วงนี้ เอาอีกปีกหนึ่งพี่น้องครับ อีกปีกหนึ่ง เปื่อยดีอีหลีปีกเป็ด ล้างมือพี่น้องครับผม เปื้อนละ มุ่มม่ามแล้วครับผม เบิดละเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ้าว กินน้ำมันครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม นะครับผม เอ้า คลิปนี้นะครับ มุ่มม่ามพี่น้องครับผม เอาธรรมชาติ ธรรมชาติโลดพี่น้องครับผม กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผม แซ่บๆ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ได้รสชาติของเป็ดแท้ๆ ครับผม แห่นกระดูกนะครับผม <laughs> แล้วก็คลิปนี้ครับผมพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผม มีหยังแซ่บๆ นะครับผม แอดสิมาเอามาสู่พี่สู่น้องนะครับผม กินให้พี่น้องชมเบิ่งอีกนะครับผม คลิปนี้นะครับผม จั่งใดผิดพลาดประการใดนะครับผม มุ่มม่ามแน่นะครับผม จั่งใดก็ขออภัยไว้อย่างหลายนะครับผม มันต้องใช้มือนะครับผม เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติแหละพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ลาไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าสิมาพ้อกันใหม่นะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ